ช่างเปิ้ลน่ะเหรอ
ช่างเปิ้ลว่าจะมา
สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนใน Facebook นะครับแล้วก็เพจ YouTube ด้วย วันนี้อยู่กับ พี่บอยนะครับ หัวเหลืองบับเบิ้ลบีนะครับมาหลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาพี่บอยเนาะที่อยู่ในคลิปปีสันนะครับ แล้วก็ อาจจะเห็นในคลิปที่ไปลองรถกระสมคิดนะครับตัวนี้
บอยปะบีหลุดมือ
อ่ามาจากอู่ช่างเปิ้ลแสงจันทร์นะครับตัวนี้ วันนั้นพี่ก็ยกไปไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยโลโก้อ่ะ
ยกครับยกยกยก
ไปเปลี่ยนลูกปืนเลยพี่
เปลี่ยนปืนใหม่หมดทั้งตัว
มันหลวมเนาะ ก็แรงนะครับตัวนี้แต่ว่ายังพี่ไม่ได้ไปลองใช่ไหมวันนี้ไม่มีที่นะครับ
ยังครับ
ไม่มีที่ไง
ไม่มีที่ว่าจะไปดูนา
เอามาฟังเสียงกันก่อนก็ได้มั้งพี่เนาะเอามาฟังเสียงก่อนวันนี้
ได้ครับคือว่า
ตัวนี้พี่จะเอาลงไป
ตัวนี้ตัวนี้ก็ตัวนี้มั้ง
อ่า
แล้วก็ตัวนู้นตัว
แล้วก็
ตัว
สองตัว นี่นะครับแล้วก็ตัวนี้ของพี่เป็กนะครับใช่ไหม
เป็นครับ
อ๋อของพี่เบนนู่นนะครับเจ้าของอยู่นู่นนะครับผม
ไอตัวไอตัวที่ลองวันนั้นของเป๊ก
<laughs> ตัวนี้ อืมนี่นะครับมันก็มาจากอู่ช่างเปิ้ลเหมือนกันนะครับตัวนี้ นี่นะครับ
เอายกลงยกลง
ฟัง
ลองอ่ะ
ฟังเสียงทั้งสองตัวเลยไหม สองตัวเลยนะครับผม
โอ้ไม่น่าเชื่อพี่เป๊กยกคนเดียวรอด
ยัง
ยังไม่ยก
<laughs> ยังไม่ได้ยก ไปแล้วบึ๊ด
ทำมาแบบนี้ค่อยก็ผมบ้าครับ
อืม ปึ๊บ
ยกเบาๆเลย
โอ้โห หิ้วกันเป็นของเล่นเลยนะ
รถรถของไม่น้องเขาไง
อืม ตัวนี้จะเอาลงสนามไหมวันนั้น
น่าจะลงสามตัว
น่าจะ
สามตัวเลยนะครับผม
น่าลงสาม เบ๊กเบนบอยอะบิ๊กจิ๋วไม่เอาลง
อ่าบิ๊กจิ๋วลงไหมน่ะ
สเลดบิ๊กจิ๋วอะ
มาสเลด
สเลดของพวกนี้
สเลดบิ๊กจิ๋วก็ต้องลงเอาลงมาวิ่งเล่น
ประมาณนี้นะครับก็ บอกพิกัดไว้เลยก็แถวตรงถนนเนาะ
วันไหนที่ไหนนะที่ไหน
ครับ แถวนี้แหละ
แถวแถวทุ่งถนน
เอาแบบนี้ไง
ที่จะที่ที่วันวันที่จะจะแข่งกันนะ
จะไปดูนะว่าไงไปดูไหม
ไม่ไม่ไปดูหรอกบอกบอกคนที่ว่าเขาในคลิปอ่ะ
แต่ว่าพิกัดแถวนี้
ใช่
เออเพราะว่าเขาวิ่ง
เผื่อเขาเขาถามใช่ไหมเผื่อเขาถามแถวแถวทุ่งถนนนี่แหละ
ว่าเดี๋ยว
บอกไอ้ไอ้ค่าสมัครอะไรด้วยนะต้องบอกพี่สันต้องบอกในคลิปด้วยนะ
อ่าค่าค่าสมัครก็ถ้าเกิดว่าจะเอามาแค่ชิงของรางวัลก็เบอร์ละสองร้อย
ทำอะไรเล่นก็ไม่ต้องสมัคร
ถ้าเกิดว่าไม่สมัครถ้าเกิดว่าจะไม่เข้าชิงของรางวัลก็เอามาวิ่ง
อืม
น่าบอก
เล่นได้มา meeting กับพี่สันนะครับ
อืมแข่งกับพี่เอได้
เดี๋ยวต้องบอก คุกเขาด้วยไงคุกอ่ะ
อ่าขุบเมตรห้าสิบนะครับ
คุณ
แต่แต่พี่เอไม่เอาลงนะ
ย่ำนานะห้ามเอาขุบแบบ
แต่พี่เอมาวิ่งเล่นได้ด้วยได้แต่ไม่ลง
แข่งนะครับ
โอ้
อ๋อ
เอ้ต้องแคมนี่แคมไม่หนูนี่ตรงนี้แคม
อ่ะอันนี้ฉุดเหรอ
สองแคมแคมไม่สุด
ไม่ใช่มามาฉุดตัวนี้
ต้องสุดตัว
อ๋อมาฉุดตัวนี้นะครับ
ต้องสุดตรงตัวนี้ดิเพราะมันรถไม่ได้ตัด
มาฉุดสอง อ๋อมามาฉุดสองตัวนี้นะครับ โหวินใหญ่มาก ปั๊บ อ๋อสุดตัวหัวเหลืองนี่ก่อนบ๊อบเบิ้ลบีก่อนนะครับ
เพราะว่าเครื่องของพี่เป็กไม่ได้ติดนะครับเครื่องของพี่เป็กหมุนติดเอานะ
ตันลูกตันตันดูอ่ะ ตันเหรอ
ตันเลยวะ
ตันเหรอ
เอายาว
กติกายังไงสุทน
เอายังไงพี่สันข้อนะข้อแต่งไงวะ
ชักร้อยเหรอ
ใช่
ชักว่าวได้ไหม
ชักว่าต้องพี่สัน
<laughs> มีกติกาอะไรไหม
ชักว่าต้องพี่สัน บอยยังไงบอยไอ้เอายังไง
กติกาไงพี่
ไอ้นี่อ่ะคออ่ะ
ชักร้อยอันนี้อันนี้ชัก
กติกา
ไม่มีชัก
ไม่มีชัก
อ๋อ
ข้อเดิม
ข้อเดิม
เอาเอาเป็นว่าเอาห้ามชักร้อย
ห้าม
ห้าม
เออกติกา
ชักร้อย
อ๋อกติกาห้ามชักร้อยอืม
อ่า อืมชักว่าวได้
ถ้าไม่ใช่ถ้าตัวไหนถ้าตัวไหนเปิดแล้วไอ้ตาตาตัวไหนแบบว่าไอ้เสียงผิดกันปุ๊บเดี๋ยวเปิดเลย
ชัก อ่า
ถ้าเสียงผิดอ่ะรู้อยู่
เอารถยำนานะครับชักเดิม
ไม่งั้นมันร่วมสนุกไม่ได้ใช่ไหมล่ะคนจำนา
อืมอืม
แต่ว่าคุณคุณแต่งมาเต็มที่เลย
กติกาคือว่าห้ามชักร้อยนะอ่าตามนั้นเลยนะ ว่าชักร้อยแล้วมัน
เฮ้ยติดง่าย โหดับเลยนะทุกคนโอ้โห
ก็ไม่มีทาง
ไอพี่หม้อน้ำมันแตกเหรอ
แตกแตกครับปิดทำมาแล้วกำลังยังไม่ใส่เลย
ผม อ๋อผมนึกว่าน้ำมันกระเด็นใส่ขา
ตรงนี้หน่อยติด
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูตัวนี้มั่งนะครับ
น่าจะติดยากแล้วนะ
เอ้ยสุทนเอ้ยสะดุ้งสะดุ้งสะดุ้ง ดีแล้ว โอ้
ไปไม่ได้โหดจังอะ
แสบหู
โอ้
โอ้เสียงยังโหดเลยนะครับ
ถ้าเกิดว่าลองมายืนอยู่แถวนี้นี่ หูแทบระเบิดนะครับไม่ใช่เครื่องระเบิดนะ
โอ้โห สั่นเลยที่หู
เครื่องใต้ตู้นี่
อู้เสียงตัวนี้มาก
อืมแต่เสียงเสียงตัวนี้ดุนะ
แป๊กดีมากเลย
เสียงมันลงพื้นเลย
โอ้โห
รถประมาณท้ายอ่ะ
ลั่นเลยครับหู
ลั่นก็บ่อย มันมันเสียงจากลั่นวะ
เป็นบ่อยเบิ้ลทิ้ง
อีสันหนาวแน่งานนี้
เออเบิ้ลทิ้ง นี่เล่นใหม่ขึ้น
ได้ฟังทั้งสองตัวแล้วนะครับ
ขอมาด่วนเลยนะครับ
อีกตัวนึงมันยังไม่เปิดเผย
อีกตัวนี้ยังไม่เปิดเผยของพี่จุทนใช่ไหม พี่จุทนที่ไปขี้แต่ติ้วโทรศัพท์นะ
บิ๊กจิ๋วอะนะ
บิ๊กจิ๋วนั่นนะ
ไม่ได้ต้องเปิดบอกเขาเลยบิ๊กจิ๋วอ่ะ
อะไรนะ
บิ๊กจิ๋วอะนะ
ใส่โคกไอใส่โครงเกียร์โฟ
จะเอาใส่โครงแมคโคร
ใช่แล้วก็มามาเจอกันพี่สัน
แหม
แล้วทำไมพี่แกกับผมได้อยู่ของทุกคนอ่ะบิ๊กจิ๋ว
ไอไอไอโครงไม่โคดิ
เออเออ
โดนอายแล้วโดนอายแล้ว
ส่วนแมคโครก็วิ่งเหมือนกันนะเอาเรื่องนะขนาดเครื่องเดิมๆยัง
แล้วไปพูดเขาได้ยังไงว่าว่าวันนั้น
อืม
มันเร่งด้วยกัน
พี่เขาคายคันเร่งยัง
มันต้องดูก่อนนะครับว่า
ไปทำแบบ
เหมือนเหมือนไม่ได้เร่งเครื่องอ่ะ
ไปทำแบบนั้นโอ้
อะไรนะห้ามไม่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 มีชักเนาะเอาชักเดิม
ไม่มีชักเราไม่ชัก
ชักเดิม
เอาชักเดิมนะครับ
แล้วก็เป็นเป็นเครื่องที่ว่าเอาย่ำน้ำ
อืมเอาเครื่องยำนาปกตินะครับ
ยำนายำนา ถ้าถ้าตัวไหนฟังเสียงไอ้ก็ได้ตัวไหนฟังเสียงปุ๊บแบบว่ารู้เลยว่า ไอ้ตัวเนี้ยทำมาปุ๊บเดี๋ยวเปิดเลย
เปิดเลยอืม
แต่เนี้ยย่ำนาโดยเฉพาะแต่ว่า
ใช่
ไหลของ
จะตามไปดู
แต่แรก
คนที่ว่าจะเอามาแข่งก็ทักหาผมไปนะที่ว่าวันไหนจะมา
โอ้เสียง ขี้หูสั่นเลยนะเมื่อกี้
จะเข้าไปดู
โอ้เสียงแน่นมาก
แต่วันนั้นพี่สันก็มาถ่ายว่าย่ำนานะสองคันนี้ที่ผมรถย่ำสี่คันน่ะ
อืมอืมเห็นอยู่แล้วดูในคลิปอยู่นะครับ
มันเป็นรถย่ำนาแต่ว่าไปทำใหม่มันหลวม
เครื่อง รอ standby แข่งอย่างเดียว
อืมก็มาจากอู่ช่างเปิ้ลนะครับตัวนี้ทั้งทั้งคู่เลยนะครับ
แต่พรุ่งนี้ก็จะซ้อม
ไปครับ
พรุ่งนี้ก็ซ้อมพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ซ้อม
อ๋อพรุ่งนี้ซ้อม
มาไหม
มามามาเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูตอนตอนวิ่งนะครับ
มาแน่นอน
ซ้อมกี่หันสามบ่
หลายเยอะ
เอเอเอเดียววะยี่หันอูช่างเบิร์นนะโอ้โหนี่หกพันแล้วมั้ง
มาหมดอู่
มันอูอ่ะ
อืม
โอ้พรุ่งนี้ซ้อมมาหมดโอ้
มาหมดอู่หลายคัน
ไม่หกก็แปดอ่ะ
ดูให้ได้ครับพรุ่งนี้
อืม
เอานะ
ก็วันนี้ให้ฟังเสียงมาก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้
สายนะรอหน่อย
วันนี้เดี๋ยววันนี้ไปรอดูหนังครับ
วันนี้ไปเราดูน้าก่อนไงมันหาวิ่งน้าไม่ได้
สักสายสามสี่โมงนะปะ
อ๋อ
ได้ครับได้
ได้ได้ประมาณสามสี่โมงเช้า
ผมเนี่ยได้เห็นแน่เอฟซีอ่ะ
มีไม้ทันนะพรุ่งนี้
ทานทานทาน
ฝาก เอฟ ซี เป็กด้วยดิ
ฝาก
ผมไม่มี เอฟ ซี
เฮ้ยมีโอ้ยที่ทุกทนเยอะนี่ครับเดี๋ยวพี่เป๊กจะขับกับพี่บอยนะครับเนาะพี่
ทำหมดทุกตัวเลยครับ
นี่นะครับขับมาทุกตัว <laughs> ขับร้องมาทุกตัวโอเคนะผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วพรุ่งนี้ค่อยจะมาดูตอนวิ่งกันนะครับ
แล้วพี่กรณ์เขา
ไม่มาไม่มา
ไม่มาอยู่ทำงานอ๋อทำงานแล้วถ้าเกิดมาศึกไฟเหล็กเขาจะได้มา
ทำงานทำงานทำงาน มาครับ
มามามาผมไม่ได้
อ๋อแต่ว่า
พลาดไม่ได้อยู่แล้ว
เขาสมคิดแก้มือไหม